ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดมีไลฟ์เสียงมวยให้ฟังฟรีๆทุกวันมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับต้องสมัครต้องสมัครเท่านั้นนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธากลุ่มกีฬามวยพักยกหกแปดผมเมธาการันตีนะครับต่อไปครับเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนประจำวันศุกร์ที่หกธันวาคมนะครับคู่แรกจะเป็นของฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้มีแข่งกันหนึ่งคู่จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางม้าขาวสตุตการ์ดจะเปิดสนาม เอ็ม เอส พี Arena รับมือทางยูเนียนเบอร์ลินฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการนะครับคิกออฟช่วงเวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางนะครับสตุตการ์ดนั้นครับก็มีทางครับเซบาสเตียนฮูเนตคุมทีมอยู่ในขณะนี้ส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินนั้นก็มีทางโบสเบนสันคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางสตุตการ์ดครับมีชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางยานครับเรสกอสบวกในฟุตบอลครับเดเดโพคามาที่สกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนของทางนะครับยูนิโอนเบอร์ลินครับอยู่ทางยูเนียนเบอร์ลินนั้นครับผลงานห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ยังไม่ชนะใครล่าสุดเป็นฝ่ายแพ้ทางเลเวอร์คูเซ่นมา หนึ่งสอง นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางสตุตการ์ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกนั้นของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางสตุตการ์ดจะเป็นเรื่องของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นเรื่องของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเซบาสเตียนนูเบลยืนเฝ้าเสาให้ทางสตุตการ์ดครับสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าครับเลโอนัสนะครับสตาร์ลิสอีจูนะครับจะรับบทบาทนะครับยืนคู่กับทางเจ้าอองครับโตนี่รูอูนะครับก็เป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟครับในด้านของวันนี้ของทางสตุตการ์ดนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้ายูเลียนครับซาบอตครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้ามักซิมิเลียนมิสเตอร์สตัตนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางสตุตการ์ดวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าอัตาคารครับคาราซอครับยืนคู่กับทางเจ้านะครับอังเกโรสติตเลอร์ครับรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันครับรวมถึงทางเจ้าโยซัวครับฟอกโนมันนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าครับเฮนโซมิโยตัวที่หนึ่งตัวที่สองคริสฟูริกนะครับและไม่ได้หน้าป้ายเป็นทางเจ้าครับออเมดินนะครับเตมีโรวิดนะครับดาวเตะนะครับทีมชาติเซิร์ฟนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าทางสตุตการ์ดเนี่ยถือว่า อยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังดีด้วยครับและที่สำคัญวันนี้เป็นชุดใหญ่ด้วยนะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากกันไปดูความพร้อมของทางครับยูเนียนเบอร์ลินกันบ้างนะครับสำหรับการจัดทัพของทางยูเนียนเบอร์ลินครับวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของระบบครับสี่ สาม สาม หน้า สาม ตัวผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเฟเดริกนะครับลอนโนยืนเฝ้าเสาให้ทางยูเนียนเบอร์ลินครับสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าดานิโลครับลูกี้กับทางเจ้าเควินโฟครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าอันโดโรครับโรยเต้ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าคริสโตเฟอร์ครับทิมเมลนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางยูเนียนเบอร์ลินวันนี้นะครับส่วนทางแผงแกนกลางครับจะมาทางเจ้าครับอันโยซ่าครับเคมรายยืนคู่กับทางเจ้าเกรนี่เคนีราครับและทางเจ้าครับทอมโรเจอร์นะครับก็เป็นสามแดนกลางของทางยูเนียนเบอร์ลินวันนี้นะครับวันนี้กองหน้านะครับสามประสานแดนหน้าเป็นเจ้าซองบูดองดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับเบเนดิกนะครับโคลัสบักนะครับและวันนี้อีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้ายอเบ้ครับฟอร์เทนเซนครับก็เป็นรายชื่อทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งของทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับทัศนะมุมมองผมนะครับวันนี้ผมชอบทางสตุ๊ตการ์ดนะเพราะว่าในบ้านนี่ยังแข็งแกร่งยังเชื่อใจได้ครับวันนี้สกอร์เปิดมาครึ่งควบลูกแบบนี้หนึ่งลูกมีแน่จัดไปลูกที่สองนะครับวันนี้ผมชอบทางสตุ๊ตการ์ดวันนี้ชนะนะครับ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ วันนี้ครับจัดไปยาวๆที่ทางมาร์คหาสตุ๊ตการ์ดนะครับส่วนนั้นของฟุตบอลคู่ต่อไปฟุตบอลเกาโซเซเรียอาที่อิตาลีค่ำคืนนี้มีแข่งกันสองคู่ครับระหว่างทางอินเตอร์มิลานวันนี้เปิดบ้านเจอทางปาม่าอินเตอร์ต่อสองลูกไม่น่าต่อวันนี้ลองที่ทางปาม่าคู่ต่อมาครับอตาลันตาครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางเอซีมิลานครับอตาลันตาต่อครึ่งลูกไม่น่าต่อวันนี้ลองที่ทางครับเอซีมิลานวันนี้น่าลองครับที่ทางเอซีมิลานมากๆนะครับแล้วคู่ต่อมาครับเป็นฟุตบอลลาลิก้าครับเชลตาบิโก้วันนี้เจอกับทางครับมายอก้าครับเชลตาต่อครึ่งลูกนะครับไม่น่าต่อลองที่ทางมายอก้านะครับแล้วคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลลีกเอิงเทศฝรั่งเศสครับลิววันนี้เปิดบ้านเจอทางแบรสวันนี้จัดไปครับครึ่งควบลูกที่ทางลิวแล้วคู่ต่อมาครับโคแซวันนี้เปิดบ้านเจอทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทานนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับวันนี้นะครับฟุตบอลห้าคู่คัดให้แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ